ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มการตลาดบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะ คุณมีมี่ มิลินยุวัฒน์จรัสกุลนะคะแฟชั่นดีไซเนอร์ของเราค่ะ และคุณสนจันทร์สุภเลิกษ์นะคะ founder บริษัทสูตรคิ้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอัปเดตเทรนด์เรื่องของแฟชั่นสักเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ คุณแม่พี่มี่นะคะแล้วก็คุณสนวันนี้แบบฮอตสีสันแต่ละคนก็จะมีความแบบ mix and match ต้อนรับซัมเมอร์นี้อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านทักทายแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ก่อนสักเล็กน้อยค่ะเชิญพี่มี่ก่อนค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ในฐานะเจ้าของสินค้าที่ตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของ The Mall Group นะคะ ก็ต้องบอกขอบคุณมากๆนะคะ ที่วันนี้มากันเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันนะคะว่าคุณมี่นะคะจะเล่าอะไรให้ฟังส่วนจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะเรื่องแฟชั่นนะคะ ส่วนเรามีทุกแบรนด์อยู่ที่นี่ ห้าร้อย กว่าแบรนด์แฟชั่นค่ะ
โอ้โหเยอะมาก ๆ วันนี้นะคะอ่ะงั้นมาเริ่มที่พี่มี่ก่อนนะคะ พูดถึงเรื่องของ The Mall Lifestore Summer Trend สองพันยี่สิบสี่ Trend Summer ปีนี้ค่ะ อะไรมาอะไรเด่นอะไรที่แบบเราต้องมีบ้างคะ
สำหรับสำหรับโชว์นะคะ ก็วันนี้แน่นอนแล้วก็เห็นแฟนคลับมาเยอะมากนะคะรับรองอดใจรออีกนิดเดียวนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับภาพรวมนะคะก็คือเทรนด์ซัมเมอร์ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ก็เยอะจาก hot item นะคะ โดยเฉพาะที่นี่นะคะ
อืม
มีชิ้นเด็ดๆเอาเป็นว่าวันนี้นะคะนางแบบในแบบเกือบร้อยชีวิต แต่ว่าของเนี่ยที่นี่คือเลือกไม่ถูก
ค่ะ
ปังทุกชิ้นนะคะ
อืม อย่างเงี้ยสาวๆ จะแต่งตัวยังไงรับซัมเมอร์นี้ดีให้รู้สึกแบบเป็นตัวมัมบ้าง
ตัวมัมใช่ไหมคะ
แบบพี่มี่
วันนี้แอบกระซิบแอบกระซิบโชว์วันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเข้ากับทุกคนได้
อ่า
เพราะว่าธีมเรานะคะ มีถึงสามธีมด้วยกัน แอบเล่าเลยได้ไหมคะแอบเล่าเลยนะคะ
ได้ได้
สั้นๆนะคะ ธีมแรกนะคะ Solar Sun Kiss Look Good Feel Great นะคะ Be Your Best Self ก็จะออกเป็นแนวแบบธรรมชาติ Earth Tone
อืม
เป็นแนวแบบ Feel Good นะคะ แล้วก็เหมือนมีแบบพระอาทิตย์มาจูมาจูค่ะ อันที่สองนะคะก็คือ uh, Electric Fair
ค่ะ
เพิ่มความแบบจีดจาดซัมเมอร์แต่งตัวคือท้าท้า heat wave เลยก็จะเป็นสีนีออนนะคะ Mix and Match แบบไม่กลัวอะไร
สไตล์นี้เลย
ใช่ค่ะ
คือความแซ่บคือความแซ่บ
อันนี้กรี๊ดพี่เหรอคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
มีทุกคน
สำหรับอันสุดท้ายนะคะมีเอ่อ
ค่ะ
Mirage Maker
ค่ะ
เน้นความแบบอลังความสะกด
อลัง อ่า
Mirage ก็คือความเย้ายวนนะคะ ก็เป็น
ค่ะ
glam up สำหรับซัมเมอร์นี้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะได้เห็นใน fashion show นี้นะคะคราวนี้มาที่คุณโซนบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้หนุ่มๆเขาฮิตแต่งตัวกันยังไง mix and match กันขนาดไหน
จริงๆมาตรงนี้ก็เขินๆเนาะเพราะว่าแบบมีน้องกราฟมาด้วย
ดูสิแค่พูดชื่อเนี่ย
แต่แต่ถ้าเกิดแฟนๆน้องกัฟอยากให้สูตรคิ้วเนี่ยตัดเสื้อให้น้องกัฟเนี่ยกรี๊ดดังๆเลย
ตลอดปี ตลอดปี
ยังดังไม่พอแต่น้องกัฟไม่ได้ยิน โอเคเชื่อเชื่อละเชื่อละ
เชื่อแล้ว
ห้างแตก
เชื่อ
พลัง
จริงๆ
ละแฟน
นี้
นะคะ
เดี๋ยวกลับไปบอกการตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อน้องกัฟเลย
แฟนๆดีใจ
อะไรจะ damage แรงขนาดนี้ คุณลุงตกใจเลย
อ่ะ แต่สูทเป็นความเท่และความเนียบและ cutting pattern คือที่สุดนะคะ
สำสำหรับผู้ชายเนี่ยปกติเราก็เทรนด์ของปีนี้เนาะจริงๆก็เริ่มต่อเนื่องแต่ปีที่แล้วละก็คือเราจะ
เออ
mix and match มากขึ้นพอเราเป็นซัมเมอร์เนี่ยสิ่งที่จริงๆสิ่งที่
อืม ค่ะ
represent เนี่ยมีทั้งหมดแล้วบนเวทีนี้
ค่ะ
ก็คือจริงๆสีฟ้า sky blue นะครับมีสีเหลืองแล้วก็มีสีส้มแบบที่คุณมิลินใส่
อ่า
แล้ววันนี้ไม่น่าเชื่อเลยน้องกัฟ โชว์สีฟ้าอยู่ด้านบน
โอ้ หล่อแน่นอน
เดี๋ยวต้องไปติดต่อน้องกัฟหลังไมค์ขอถ่ายรูปบ้าง
ดีมากค่ะอ่ะคราวนี้มาที่ทางคุณแหม่มบ้างนะคะ เรามีอะไรสนุกสนุกต้อนรับซัมเมอร์มาฝากลูกค้ากันบ้างคะในครั้งนี้
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ ที่นี่ The Mall Lifestore บางกะปินะคะ แล้วเราก็เพิ่ง renovate เสร็จนะคะ เมื่อสิ้นปีที่แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะเห็นว่ามีแบรนด์แฟชั่นนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกแบบเยอะมากๆมากนะคะ รวมทั้งเครื่องสำอาง accessory นะคะ เครื่องหนังทุกอย่างเลยนะคะ ก็อย่างที่เมื่อกี้คุณมีเล่าให้ฟังนะคะว่าจะสีไหนนี่ก็เลือกกันไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ
สุดๆ เยอะเยอะมากคือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ปกติเป็นเอ่อแฟนคลับอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
The Mall The Mall Lifestore แต่ที่เนี่ยไม่รู้สึกว่ามัน
ค่ะ
young มัน fresh ไม่ว่าเราจะมาลุคไหนอะมีทุกอย่างให้เลือกจริง
อ่า
ๆ เลยอะค่ะมาอัปเดตเทรนด์ของซัมเมอร์นี้ perfect มาก
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็ต้องขาดไม่ได้นะคะ จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นทาง Bangkok Bank M Visa นะคะ หรือ ยู โอ บี นะคะ ต้องบอกว่ามีบัตรไหนนะคะ ได้เลยนะคะ
คุ้ม
ทั้งสองบัตรนะคะ สนับสนุน ให้ทุกคนแต่งกายแล้วสนุกไปกับมันนะคะ แล้วก็คุ้มค่าด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ทราบว่าวันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยพอจะแบบแง้มๆได้ไหมคะว่าเซอร์ไพรส์นี้คืออะไร
วันนี้เราจะเปิดตัวนะคะ brand ambassador ของ m card นะคะ
แค่นี้รู้แล้วอะ รอติดตาม
ก็เดี๋ยวหลังจาก fashion show เราก็จะพบกับเขากันเลยนะคะ
อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านฝากอะไรถึงโชว์ที่เราจะได้ชมกันสักเล็กน้อยค่ะ ให้คุณแหม่มก่อนค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ ขอบคุณมากๆค่ะที่ทุกคนได้สละเวลานะคะแล้วก็มาลองดูนะคะ เรามาสนุกกันนะคะ weekend weekday ได้หมดนะคะ แล้วก็มีชุดเยอะแยะมากมายที่คุณมี่ create นะคะเอ่อเท่าที่ทราบนะคะมีเป็นร้อยลุคเลยนะคะ
เป็นไอเดีย
ก็เดี๋ยวเราดูนะคะว่าลุคไหนถูกใจใครนะคะ ก็มีสำหรับทุก gen นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามี แม่ปุ้ยนะคะจัดให้นะคะจากทุกทุกต้องเรียกว่าทุกเวทีใช่ไหมคะ วันนี้เหมือน ที พี เอ็น เลยนะคะเนี่ย นะคะมีทุกเวทีจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีทาง
ค่ะ
มี่เองนะคะ มีทางแบรนด์นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านก็มาช่วยดูกันด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่างานนี้ไม่ปังไม่ใช่แล้ว
อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแหม่มด้วยนะคะ คราวนี้มาที่คุณมี่บ้าง พูดถึงโชว์ที่จะเกิดขึ้นเลยค่ะ
แล้วก็ต้องมีต้องขอบคุณนิตยสารแพรวด้วยนะคะ ที่มาคิดโจทย์ create อะไรกันสนุกสนุกแล้ววันนี้นะคะ มองนะคะทุกทุกนางแบบในแบบทุกท่านนะคะ จะมีป้ายอยู่ที่มือนะคะ เล็งเลยนะคะว่าแบรนด์อะไรแล้วรีบไปคว้าเลยนะคะ หลังโชว์ แล้วก็สำหรับพรีเซนเตอร์ใหม่นะคะ รับรองทุกคนละลายแน่นอนวันนี้เพราะว่าแอบเห็นมาแล้วนะคะ
อืมโอเคค่ะอ่ะคุณสนค่ะ
นี่ผมไม่แนะนำอะไรแล้วผมแนะนำให้จับตาดู fashion show นี้ดีๆก็แล้วกันรู้สึกว่าจะกระพริบตาไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาแว่นไปใส่ก่อน
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เรามีเอ่อ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรามียังมีสปอนเซอร์นะคะที่หลาย
เดี๋ยวให้พี่แบบ
ๆ ท่านนะคะ วันนี้นะคะการแต่งหน้านะคะโดย Charlotte Tilbury นะคะตบมือให้ Charlotte Tilbury นิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ
นะคะ ก็วันนี้มี Charlotte Tilbury วันนี้นะคะเราก็มีทางทางทั้งทีมเลยนะคะแล้วก็ยังมีแบรนด์นะคะ
ค่ะ
ใครสนใจชอบลุคไหนนะคะเชิญได้ที่เคาน์เตอร์ Charlotte Tilbury เลยนะคะ
อืมสวยปัง
แล้วก็ยังมีทาง Canon นะคะ
ค่ะ
มีบูธอยู่ทางนู้นเลยนะคะ ใคร
ค่ะ
ใครมีลุคไหน ชอบใจหรือวันนี้อยากจะลองดูเทียบลุคนะคะ ก็เชิญที่บูธฝั่งนู้นนะคะมีให้ถ่ายกล้องดิจิตอลนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทาง อีออนด้วยนะคะ ทาง อีออนก็ร่วมสนับสนุนนะคะ งานนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราไม่สามารถมีงานนี้ได้นะคะถ้าปราศจากผู้สนับสนุนทุกรายนะคะขอบคุณมาก
อ่าปรบ